สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ ในช่วงเวลานี้เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เป็นวาระที่กำลังพูดถึงกันในระดับโลกนะคะ กับการประชุม คอป ยี่สิบหก ว่าด้วยเรื่องสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ได้เห็นบรรดาผู้นำไปแลกเปลี่ยน และให้คำมั่นกันเพื่อที่จะแก้ปัญหานะคะ หนึ่งในนั้นก็คือการลดการตัดไม้ทำลายป่าที่ให้คำมั่นกันว่าจะต้องยุติให้ได้ในปี สองพันสามสิบ เมื่อพูดถึงพื้นป่าขนาดใหญ่ระดับโลก หลายๆท่านก็คงจะนึกถึงแอมะซอนค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นปอดของโลก และที่ผ่านมาต้องถูกทำลายไปอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะฝีมือของมนุษย์ หรือว่าปัญหาจากไฟป่า เพราะว่าเผชิญความแห้งแล้ง อย่าง สุดขั้วนะคะสำหรับแอมะซอน แล้วผืนป่าแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรกับโลกใบนี้ถึงได้ชื่อว่าเป็นปอดของโลก ติดตามรายงานจากคุณสวลักษณ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
ป่าแอมะซอนตั้งอยู่ในลุ่มน้ำแอมะซอน มีพื้นที่มากถึง เจ็ดล้านสี่แสน ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่มากกว่าร้อยละสี่สิบของลาตินอเมริกา กระจายอยู่ใน เก้าประเทศ
point five million square kilometers and reaches out across a vast area of land
ได้แก่โบลิเวียบราซิลโคลอมเบียเอกวาดอร์เฟรนช์เกียนา ไกอานาเปรู
tributaries
สุรินาม และเวเนซุเอลา
the world's unfrozen
โดยร้อยละหกสิบของป่าแอมะซอน
waterway.
อยู่ในประเทศบราซิล
two point one million square kilometers are classified
ป่าแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นปอดของโลกเนื่องจากผลิตออกซิเจนได้มากถึงร้อยละยี่สิบ
birds, five hundred mammals,
ของทั้งโลก
and two point five million insects.
และยังเป็นแหล่งที่อยู่ของพืชและสิ่งมีชีวิตนานา
The forest acts as a carbon sink,
พันธุ์ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาป่าผืนนี้ถูกทำลายมากเป็นประวัติการณ์
absorbing
ทั้งจากน้ำมือของมนุษย์ เช่นการถางป่าเพื่อนำที่ดินไปใช้ประโยชน์ทางการค้าและการขุดเหมืองแร่เป็นต้น รวมถึงไฟป่าที่มีสาเหตุมาจากธรรมชาติ เช่นฟ้าผ่าและสภาพอากาศที่แห้งแล้ง รวมถึงไฟป่าที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ เช่นการเผาป่าเพื่อเตรียมพื้นที่การเกษตร การสำรวจภาพถ่ายดาวเทียมจากสถาบันวิจัยอวกาศแห่งชาติของบราซิลเมื่อปีที่แล้ว พบว่าในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ป่าแอมะซอนถูกทำลาย คิดเป็นพื้นที่รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบแปด ตารางกิโลเมตร มากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าที่ป่าถูกทำลาย เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหก ตารางกิโลเมตร และถือเป็นปีที่ป่าแอมะซอนถูกทำลายมากที่สุด นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
De desarrollo que ha adoptado
ประเด็นที่ น่าสังเกตคือสัดส่วนของพื้นที่ป่าที่ถูกทำลาย
y
เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงมาก
reafirmado de manera.
นับตั้งแต่จาอีโบโซนาโรดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของบราซิล
Agenda Ambiental Global. Remove
ซึ่งเขามีนโยบายชัดเจนที่ส่งเสริมให้ภาคเอกชนเข้าไปใช้ประโยชน์จากป่าไม้ ในขณะเดียวกันรัฐบาลภายใต้การนำของโบโซนาโรยังตัดงบประมาณของหน่วยงานที่ดูแลป่าแอมะซอนอีกด้วย หนึ่งในกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการทำลายป่า คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีมากกว่า ห้าร้อย กลุ่ม ที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าแอมะซอนกระจายในหลายประเทศ คนกลุ่มนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ป่า พวกเขาบอกว่าตอนนี้ร้อยละสิบเจ็ดของป่าแอมะซอนถูกทำลายจากการขุดน้ำมันและอุตสาหกรรมเหมืองแร่ รวมถึงการทำปศุสัตว์และการเกษตร
Nosotros estamos diciendo en este momento
เกรโกริโอ มิราบาล ผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์แห่งลุ่มน้ำแอมะซอน บอกว่าตอนนี้อันตรายที่ร้ายแรงที่สุดของการปกป้องผืนป่า คือการที่รัฐบาลขาดความมุ่งมั่นทางการเมืองในการแก้ปัญหา และปล่อยให้มีการทุจริต เงินทุนที่สัญญาว่าจะนำไปใช้เพื่อการอนุรักษ์ป่าไม้ถูกนำไปใช้จริงแค่ร้อยละหนึ่งเท่านั้น นอกจากนี้ขั้นตอนการทำงานของระบบราชการก็ล่าช้า สิ่งเหล่านี้คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด นอกจากนี้เขายังมองว่าอนาคตของป่าแอมะซอนมีสองทาง ทางหนึ่งคือป่าถูกทำลาย ทำให้โลกถึงกาลอวสาน มนุษย์ไม่มีออกซิเจน และในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าอุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้น สองถึงสาม องศาเซลเซียส หากไม่มีป่าแอมะซอน สิ่งมีชีวิตบนโลกไม่อาจอยู่รอดได้ อีกทางหนึ่งคือเด็กๆสามารถลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำได้ ป่าไม้มีความอุดมสมบูรณ์ และนี่คือสิ่งที่พวกเราขอให้โลกร่วมมือกัน เพื่อปกป้องผืนป่าแห่งนี้ ภารกิจปกป้องป่าแอมะซอนซึ่งเป็นปอดของโลก ไม่ได้เป็นภารกิจที่จะช่วยชีวิตของคนในรุ่นนี้เท่านั้น แต่ยังช่วยชีวิตของเยาวชนในรุ่นหลัง ที่จะต้องรับสภาพกับสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำในวันนี้